กลับมาครับผู้ชมครับเดี๋ยวไปติดตามรายงานสดหน่อยนริศใช่ไหม
ครับนฤทธิ์บุญนิ่มมาวันนี้อยู่ที่พื้นที่ของหมู่บ้านภูมินท่าลี่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดน่านเห็นบอกว่าบางจุดของหมู่บ้านเนี่ยน้ำสองเมตรบางจุดลึกถึงสี่เมตรแต่ชาวบ้านบางคนหวงของอยู่เขาบอกยี่สิบปีไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเดี๋ยวไปดูบรรยากาศติดตามการรายงานสดที่ค่ำคืนนี้นะฮะอำเภอเมืองจังหวัดน่านหมู่บ้านภูมินท่าลี่เชิญเลยครับนฤทธิ์ครับ
คุณผู้ชมครับจุดที่ผมยืนอยู่นี้นะครับคือหมู่บ้านภูมินท่าลี่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับจุดนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่น้ำท่วมสูงแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยได้รับผลกระทบ มากพอสมควรเลยนะครับโดยชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับมีมากกว่า ห้าร้อยถึงหกร้อย ครัวเรือนนะครับจะเห็นได้ว่าด้านหลังของผมเนี่ยคือระดับน้ำที่มีการเพิ่มสูงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเนื่องจากว่าเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาเนี่ยได้มีฝนตกลงมาในพื้นที่เพิ่มเติมอีกแล้วนะครับโดยจุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยความลึกเนี่ยความลึกเกือบประมาณสองเมตรได้นะครับส่วนจุดที่ลึกที่สุดนะครับจะอยู่บริเวณห่างออกไปอีกสักประมาณห้าสิบเมตรนะครับความสูงของน้ำเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ เมตรเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าชาวบ้านเนี่ยจะ ไม่มีการอาศัยอยู่บริเวณชั้นหนึ่งของบ้านแล้วนะครับจะต้องอพยพไปอยู่ชั้นสองของบ้านทั้งหมดนะครับแล้วก็การสัญจรทุกอย่างจะต้องใช้เรือในการพายเข้าไปเท่านั้นนะครับไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ส่วนที่เห็นแสงไฟเนี่ยคือแสงไฟจากโซลาร์เซลล์แล้วก็มีการจุดเทียนใช้เท่านั้นนะครับอันนี้ก็คือความยากลำบากที่ชาวบ้านจะต้องเผชิญอยู่ณขณะนี้นะครับ ส่วนช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาทีมข่าวได้เดินทางไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่เหล่ากาชาดจังหวัดน่านและเจ้าหน้าที่สถานีกาชาดที่สามจังหวัดเชียงใหม่โดยได้เดินทางนั่งเรือยนต์นำอาหารสำเร็จรูปข้าวสารปลากระป๋องน้ำดื่มเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านในหมู่บ้านด้วยซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่ยังคงพักอาศัยอยู่บริเวณชั้นสองของบ้านตัวเองแต่ละหลัง ซึ่งขณะที่ทีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปสำรวจความเป็นอยู่ของชาวบ้านพบว่าชาวบ้านแต่ละหลังยังต้องอยู่อย่างยากลำบากและต้องการความช่วยเหลืออีกมากเนื่องจากอาหารยังมีไม่เพียงพอต่อความต้องการและในวันนี้การที่ฝนตกลงมาอย่างหนักก็ยิ่งทำให้ชาวบ้านลำบากมากยิ่งขึ้นครับ ทีมข่าวยังได้พูดคุยกับลุงอำนวยและลุงกล้วยชาวบ้านในหมู่บ้านบอกกับทีมข่าวว่าน้ำในปีนี้ทั้งมาเร็วและแรงกว่าทุกปีที่ผ่านมาปีนี้ถือว่าเป็นรอบที่หนักที่สุดในรอบเกือบยี่สิบปีโดยน้ำมาแบบไม่ทันตั้งตัวซึ่งเวลาเพียงแค่สองวันทำให้น้ำท่วมบ้านของตนเองบริเวณชั้นหนึ่งเกือบทั้งหมด คุณลุงยังบอกกับทีมข่าวอีกด้วยนะครับว่าตอนนี้ลำบากมากจะออกไปไหนก็ยิ่งยากยิ่งช่วงเวลากลางคืนกระแสไฟฟ้าไม่มีเพราะน้ำไฟถูกตัดออกทั้งหมด จะต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยการจุดเทียนเท่านั้นซึ่งตนเองอยากให้วิกฤตน้ำท่วมในครั้งนี้ผ่านไปได้โดยเร็วเราไปฟังเสียงคุณลุงอำนวยและคุณลุงกล้วยกันครับ คุณลุงเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าน้ำเนี่ยมันเพิ่มระดับสูงขึ้นนานหรือยังครับตั้งแต่วันไหนอะครับ
ตั้งแต่สองวันตั้งแต่เมื่อวาน
ครับ
เมื่อวานก่อนเนาะวันนี้วันที่อย่างไร
อืม อืม
วันนี้วันที่
ยี่สิบสี่
สสี่
ครับ
มันเริ่มมาตั้งแต่เช้าสองมาน้อยๆเช้าสาม
อืม ฝนมาเนี่ย
เช้าสามเนี่ยครับ
คือที่ท่วมเนี่ยคือค่อยๆท่วมขึ้นเพราะฝน
เช้าสี่นี่ ท่วมเร็วครับ
อืมฝนมันตกลงมา
ท่วมเร็วมาเร็วมาไว
อืม
มาเร็ว
เอาไม่ทันเลย
เอาหมดนั้นครับ
อืม
มาไวครับ
มานานแล้ว
โอ้นานนี่นี่นี่
อืม
ไอตอนที่มันลดลงลดช้าแต่มามาไว
ครับ ครับที่ผ่านมามันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมครับคุณลุงอืม
เคยมีครับเคยมีเคยมี
หนักมากกว่าครั้งนี้ไหมหรือว่าครั้งนี้ถือว่าหนักสุดแล้ว
อ่า ครั้งนี้ก็หนักเหมือนกันแต่ว่าทางบ้านผมเนี่ย
ครับ ครับ
ไอ้ปีสี่เก้าหนักกว่า
อืม
ปีสี่เก้ามันขึ้นข้างบนนะ
ครับ
บนบ้านนะแต่นี้มัน
อืม
เพียง
ครับ
พอดีกับพื้นพื้นที่เหยียบข้างบนนะ
อืม แปลว่าชั้นหนึ่งเนี่ยนอนไม่ได้ต้องไปนอนชั้นสองอย่างเดียวเลย
ครับถ้าหนึ่งไม่ได้แล้ว
ครับ หมู่บ้านนี้ก็คือท่วมลักษณะ
โอ้เหมือนเหมือนกันครับ
ประมาณนี้ต้องหมดเลย
เหมือนกันครับอืม
อืมอยากขอบคุณเจ้าหน้าที่ยังไงบ้างครับที่เขามาช่วยเหลือ
เออขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยเลย
ครับ
ทุกหน่วย
อืม
หลายหลายหลายหมู่บ้านก็มาช่วยหลายหมู่บ้านเหมือนกัน
ครับ ลำบากจริงนะ
บ้านที่เขาน้ำไม่ท่วมเขาก็เอาข้าวอะไรมาแจก
อืม อืม
เอาของมาแจก
แล้ว แล้วอยู่ยังไงครับตอนกลางคืนนี่คือเขาตัดไฟ
ก็ ตอนกลางคืนก็อยู่อย่างนี้ครับ ก็ยังพอนอนได้อยู่
ครับ
ข้างบนนอนได้อยู่
สภาพความเป็นอยู่นี่คือไฟโดนตัดก็ต้องจุดเทียนเอาอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
จุดเทียนนะครับจุดเทียน
อืมคุณลุงผมถามนิดนึงว่าอันนี้คือต่อเองบ้านอยู่ไหนครับ
ต่อเอง อยู่ข้างในเนี่ย
อืม
อยู่ข้างใน
ก็ท่วมลึกเหมือนกัน
ครับเหมือนกันเนี่ยโอ้ยข้างในลึกกว่า
อืมลุกลุกท่วมหัว
ลึก ท่วมท่วมหัวเมื่อวานท่วมหัวเลย
อืม
ว่ายวันนี้มันยังลดไปเยอะนะวันนี้นี่หนูเห็นกำแพงไหม
นี่ฝน ครับ
มันท่วมเลยกำแพงนะ
ครับ
อันเนี้ย วันนี้ลดไปเยอะแล้วเนี่ย
นี่ฝนจะตกมาอีกแล้ว
โอ้ยอย่างเนี้ยมันจะมาอีกนะ
แปลว่าน่าจะหนักขึ้น
น่าจะหนักขึ้นนะมองแล้ว
รับมือยังไงบ้างครับลุง
ก็ มันก็ไปตามธรรมชาติเลยแหละ
อืม
คือเราอยู่ชั้นสองอย่างเงี้ยมันอยู่ได้แต่ข้างล่างมันไปหมดแล้ว
อืมครับ
อืม
อืม
เออพอกันนะ
อืม อืม
หนู
อยาก อยากให้เจ้าหน้าที่เขาช่วยเหลือยังไงบ้าง
โอ้โหอยากให้มาดูเช้าเย็นเลยอาหารทำทำอะไรไม่ได้ไม่มีไฟ
คือเวลาจะออกไปไหนก็ลำบาก
ไปไม่ได้เลยเพราะเราไม่มีเรือ
อืม
ถ้ามีเรือยังพอว่าหน่อย
ครับ
เราไม่มีเรือ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวต้องดูกันต่อไปนะครับว่าฝนในค่ำคืนนี้จะมีการตกลงมาเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับซึ่งระดับน้ำอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับมันเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ แน่นอนครับ จังหวัดน่านเนี่ยยังค่อนข้างที่จะวิกฤตอยู่นะครับไม่ใช่ว่าจะบรรเทาลงเลยนะครับและนี่คือสถานการณ์ล่าสุดทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับ
ภาพจริงนะฮะที่ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่แล้วล่าสุดนายกรัฐมนตรีก็ไปเหมือนกันเนี่ยนะฮะคือเดิมทีเนี่ยนายกเห็นบอกว่าของเดิมแกจะไปลงที่ไหนนะนายก
จะไปน่านแล้วก็ไปแพร่แต่ว่าไปที่น่านเสร็จปุ๊บสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยก็เลยยกเลิกภารกิจที่จะไปที่แพร่ฮะ
แต่ที่น่านนายกรัฐมนตรีไปนะฮะคุณอิงดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งเห็นบอกลงเรือไปไงนะไปแจกอาหารใช่ไหม
ใช่ฮะ ใช่ฮะตอนแรกก็คือตัวของคุณอุ๊งอิ๊งเองก็มีการลงเรือไปในพื้นที่ของชุมชนเพื่อเอาอาหารไปที่หมู่บ้านนี่แหละ
นี่บ้านม่วงกึดต้องบอกจุดนิดนึงบ้านม่วงกึดนะฮะอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านเป็นจุดที่น้ำท่วมหนักอีกเหมือนกันโดยท่านนายกรัฐมนตรีนั่งเรือแล้วก็ลุยน้ำไปแจกกับ
อ่า อืม
อาหารให้กับพี่น้องประชาชนขณะเดียวกันมีชาวบ้านบางคนบอกเป็นยังไงนะเจอนายก
เขาบอกว่าเขาก็ดีใจที่เจอนายกเหมือนเป็นการมาให้กำลังใจ แล้วตัวเขาก็ให้กำลังใจดีใจที่ได้เจอนายกก่อนที่แบบจะปฏิบัติหน้าที่จริงๆ
นี่ เห็นบอกว่าปีสี่เก้าก็ไม่เคยหนักขนาดนี้นะฮะครั้งนี้ปีนี้คือน้ำท่วมเทียบกับปีสี่เก้าเยอะที่สุดแล้วก็ดีใจบอกนายกสวยมากไหนลองฟังเสียงชาวบ้านตอนเจอนายกอิงหน่อยฮะ
อืม
มากๆค่ะ ที่นายกเขามาไม่ลืมประชาชนก่อนเนาะต้องมาหาประชาชนก่อนเออเดี๋ยวประชาชนก็ตามนายกไปเรื่อยๆ
ครับอืม เออ
เอออยู่กี่ปีก็อยู่ได้อยู่ร่วมกันเนาะ
ครับ
สู้ๆไปด้วยกัน
ครับพื้นที่จังหวัดน่านของพื้นที่ของเราเนี่ยครับน้ำท่วมบ่อยไหมครับหรือว่าเพิ่งมาท่วมครับ
ค่ะ โอ้ตั้งแต่ปีอะไรนะ
ตั้งแต่ปีห้าสี่
นานแล้ว ห้าสี่สี่เก้าห้าสี่ค่ะ
สี่เก้าห้าสี่
อืม
แล้วปีนี้ท่วมเยอะที่สุด
ก็จนถึงวันนี้
ก็ในรอบหลายสิบกว่าปีเลย
ปีนี้เยอะมาก ค่ะ
อืมมันไม่เคยท่วมหนักขนาดนี้เหรอครับ
ค่ะ
อืมแปลว่าปีนี้คือยังไงฝนฝนเยอะ
ปีนี้หนักมากค่ะ ฝนเยอะ
เสียหาย
อืม
เยอะ
ทุกทีนี่ท่วมถึงซอยทั้งหมดเลยไหมครับหรือว่าไม่ไม่
ท่วมค่ะท่วมแต่ตอนนี้มันลึกมากค่ะท่วมเยอะ
ลึกมาก ไอ้ที่อยู่ข้างในลึกๆเนี่ยบางบางบ้านนี่ยังมิดหลังคาอยู่เลยไหมครับ
หลังคาที่ชั้นเดียวค่ะมิดค่ะ
ชั้นหนึ่ง มิดเลย
ฮะแล้วดูบรรยากาศนะฮะหลายคนเองเนี่ยก็เข้ามาเป็นกำลังใจใช่ไหมตอนที่นายกอิงไปถึงอย่างที่บอกนี่ฮะ
ใช่ฮะ
คือวันนี้นอกจากล่องเรือเดินลุยน้ำเองด้วยเข้าไปในชุมชนแต่ว่าที่แพร่วันนี้ต้องยอมรับสภาพอากาศยังไม่เปิดใช่ไหม
อืม ครับยังไม่เปิดนะฮะ
เพราะฉะนั้นท่านนายกก็เลยยังไม่ได้ไปแล้วขอโทษพี่น้องโดยนายกเนี่ยเดี๋ยวลองดูภาพกับที่โพสต์ที่นายกโพสต์คู่ขนานที่ข้อมูลสักนิดหนึ่งนายกบอกว่าดิฉันได้ส่งกำลังใจให้พี่น้องจังหวัดแพร่ผ่านสสทั้งสามท่านเนี่ยนะครับแล้วให้ติดตามดูแลความห่วงใยของพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดท่านนายกบอกขอส่งความห่วงใยและกำลังใจไปถึงพี่น้องโดยเฉพาะจังหวัดแพร่เพราะตอนนี้ท่านมาตรวจน้ำท่วมอยู่ที่จังหวัดน่านนี่ฮะล่าสุดเห็นบอกนายกไปทำกับข้าวด้วยดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งหลังจากนั้นตอนเย็นท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมคุณหมอชลน่านด้วยนะฮะวันนี้ท่านก็ไปเหมือนกัน
อืม ใช่ฮะ อืม
เดินทางไปที่สถานีดับเพลิงเทศบาลเมืองน่านเป็นสถานที่ประกอบโรงครัว แจกให้กับพี่น้องประชาชนนายกทำเมนูทอดไข่เจียวผัดเส้นใช่ไหม
เส้นหมี่ใส่ไข่ฮะ
เส้นหมี่ใส่ไข่
แล้วก็ข้าวผัดเมืองแพร่
นี่นี่นี่ คือเอาจริงนะ การไปทำดีกว่าไม่ทำ
อืม
แม้นายกจะผัดข้าวผัดเชื่อไหมโซเชียลก็ยังพูดถึงผัดข้าวผัดนายกคือผมว่าไม่แปลกเดี๋ยวหาว่าไปเข้าข้างนายกจับตะหลิวสองมือคนบอกจับตะหลิวสองมือได้ยังไงเอาก็เขาผู้หญิงเขาไม่มีแรง
มันเยอะไง
มันเยอะ คือเข้าใจว่าการเมืองก็การเมืองแต่ช่วยมันก็ต้องแยกกันนะ
ครับ
ขนาดนายกจับตะหลิวยังวิจารณ์เลยคิดดูคุณอุ๊งอิ๊งต้องพร้อมรับสถานการณ์หลังจากนี้จับตะหลิวสองมือยังร้อนแรงในโซเชียลเลยคิดดูแล้วกัน